เปิดวาร์ป เกร็กซู หนุ่มไต้หวันหน้าหล่อพระเอกดังจากภาพยนตร์ Marry My Dead Body แต่งงานกับผี โดดเด่นทั้งผลงานด้านการแสดงและเพลง ทั้งยังเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ที่เป็นพลังใหม่ของ Fendi ช่วงนี้กระแสหนังตลกสืบสวนสอบสวนก็มีมาให้ผู้ชมได้เลือกสรรกันหลายแบบหลายสไตล์ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่กระตุกจิตกระชากใจผู้ชมได้คือตัวละครเอกวันนี้ทีมงาน Thaiger จะพาทุกท่านมารู้จักกับ เกร็กซูหรือเกร็กฮ่านซู พระเอกหนุ่มหล่อจากภาพยนตร์สืบสวนของไต้หวันเรื่องแต่งงานกับผี Marry My Dead Body ประวัติและผลงาน เกร็กซูนักแสดงหนุ่มหน้าหล่อพลังใหม่ของ Fendi เกร็กซู ภาษาจีน เอ็กเชอร์กวงฮัน ภาษาอังกฤษ เกร็กฮัน หรือที่รู้จักกันในชื่อเกร็กฮั่นซูหรือเกร็กฮั่น เขาเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นนักแสดงชายชาวไต้หวันโดยเกร็กซูแจ้งเกิดจากการแสดงในซีรีส์ Love of Sandstorm สองพันสิบหก และ My Dear Boy สองพันสิบเจ็ด นอกจากนี้เกร็กซูยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบหก จากงานประกาศรางวัล Golden Bell Award ครั้งที่ ห้าสิบสอง และในปี สองพันสิบเก้า ก็ได้มีผลงานซีรีส์ทางโทรทัศน์สองเรื่องคือ Nowhere Man ซีรีส์แนวระทึกขวัญและ Someday or One Day ซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ก็ได้ออกอากาศทั่วโลกและได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง อีกทั้งยังได้รับการเสนอชื่อชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากสู่รางวัลระฆังทองครั้งที่ ห้าสิบห้า ไม่เพียงเท่านี้ยังต่อเนื่องความสำเร็จด้วยภาพยนตร์ที่นำแสดงโดย เกร็กซูคือเรื่องเอซัน ก็ได้รับเลือกให้เข้าชิงรางวัลภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยมจากงาน Academy Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากมายในงาน Asian Film Award ครั้งที่ สิบสี่ อีกด้วย นอกจากผลงานด้านการแสดงที่ยอดเยี่ยมแล้ว ในปี สองพันยี่สิบ เกร็กซูได้เริ่มเข้าสู่วงการเพลง โดยออกอัลบั้มเปิดตัวคือเกร็กฮันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นผลงานที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Best New Artist จากงาน Golden Melody Award ครั้งที่ สามสิบสาม ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยทักษะผลงานการแสดงอันยอดเยี่ยม ทั้งยังมีทักษะด้านการสร้างสรรค์ผลงานเกร็กซูจึงได้รับการยอมรับและสนับสนุนจากแฟนคลับหลากหลายกลุ่มจากภูมิภาคที่พูดภาษาจีนเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามความสามารถและลุคที่ดูดีของ เกร็กซูเขาจึงได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน ambassador ของ Fendi เพื่อแสดงมรดกความคลาสสิกของเมซงและการแสวงหานวัตกรรมที่ไม่สิ้นสุดด้วยความแข็งแกร่งภายในที่อ่อนโยนสง่างามพร้อมกับภาพลักษณ์ภายนอกที่สดใสและบริสุทธิ์ของ เกร็กซูที่ Fendi เชื่อว่าจะสามารถเติมพลังใหม่ให้กับแบรนด์ได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าพระเอกหนุ่มจากภาพยนตร์แต่งงานกับผีคนนี้ มีผลงานทั้งด้านการแสดงการร้องเพลง ทั้งยังเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ที่ทางแบรนด์เชื่อว่าสามารถเติมพลังใหม่ให้กับแบรนด์อีกด้วย หากท่านใดอยากรู้จักเพิ่มเติมก็สามารถติดตามเกร็กซูได้ที่อินสตาแกรมส่วนตัวแอดกวงแฮนซู และผลงานล่าสุดอย่างภาพยนตร์ Netflix เรื่องแต่งงานกับผีที่นำแสดงโดยเกร็กซูร่วมกับออสติน หลิน กิงลี่หวังโดยเผยแพร่แล้วตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทุกท่านสามารถรับชมได้แล้วในช่องทาง Netflix ค่ะ